ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำรองสหายหลายคนจ้า วันนี้คุณพี่เตี้ยเจ้าคะ แกงอะไรคะ ฮะ
แกงไก่ใส่ผักหวาน
แกงไก่ ไก่มาที่ไหนเด้ บัดนี้อุกอัง ไก่มาจากไหน อย่าว่าได้ไก่ไปซื้อปิ้งนะ เสียของเลย
ไก่ในตู้เย็นนั่นนะ
ไก่ อ๋อ
เอาไตมัน
หมูหมากาไก่ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม ไม่เห็นจะพูดเลย คนยังไม่ได้กินใช่ไหม นี่ เห็นไหม เอฟซี เวลายายพูดดี เขาก็ไม่พูดด้วย
คนก็ยังไม่กิน หมามันเหลือจะกินหมา
โอ้ ทรงผมนี่พอปานอันบักมดแดงเลยเนาะ เหมือนไอ้มดแดงมุมเลยว่ะ <laughs> แกงใส่อะไรอะ ใส่อะไรคะ ผักหวานทำไมมันเป็นสีนั่น แสดงว่าแกงโดนเนาะ บอก
ไม่โดนก็มันเยอะ มันเยอะ
แล้วผักหวานนี่
แล้วก็ใส่กระเบือด้วย
เจ้าไปเก็บมาบ่ ทั้งไก่ทั้งอันนี้ผักหวานเจ้าไปเก็บมาบ่
เก็บมาจู้อ่ะ
ใครเก็บมาวะ ไก่นี่ก็ใครไปซื้อมา ไม่พูดอ่ะ ไก่นี่ก็ยายไปซื้อมา ผักหวานนี่ก็ยายเก็บมา คุณก็เป็นคนทำเฉยๆ แซ่บบ่ คือบ่ปาก คือบ่ชวนเอฟซีกินข้าว
เออ ลืมชวนเนาะ
โอ้ย มา รู้สึกว่านี่ไม่ค่อยจะมีมารยาทเนาะ หิวจัดบ่ เอา แล้วเจ้าจะมาคอยค่อยทำไม เจ้าเฮ็ดเสร็จแล้วเจ้ากินเลย เออ ต่อไปนะเจ้าทำเสร็จแล้วเจ้าก็กินเลยเด้อ เพราะค่อยต้องทำงานค่ะ คุณไม่ได้ทำงาน เข้าใจไหม คุณไม่ต้องคอยดิฉันค่ะ กินไปเลย เพราะค่อยต้องมาไลฟ์สดทำคลิปทำอะไร คุณกินข้าวแล้วก็ คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอ่ะ คุณนั่งกินข้าวอิ่ม คุณก็นั่งดูหนัง ก็แค่นั้น แต่ยายนี่ต้องรับผิดชอบครอบครัว เงินทองค่อยต้องหา อะไร ไม่มีใครลุกเอาหรอก เดี๋ยวค่อยทำคลิปก่อน เอาวางไว้นั่นก่อน ยายยังถ่ายคลิปอยู่ วางไว้อยู่หั่นละ เดี๋ยวพ่อเฒ่าออกไปเอา คุ้ยกินเลย จ้ำทำไม จะคุ้ยกินหมดนะก็หมด
มันไม่ใช่ลาบ จะคุ้ยยังไง
โอ้ ลาบนี่ไม่คุ้ยเหรอ อันนี้เราคุ้ยได้
มันแกงมันคุ้ยไม่เป็นดอก
ก็คุ้ยเป็นอยู่ไงนะ โอ้ แสดงว่าเป็นโรคซึมเศร้าแฮงเนาะเจ้าเนาะ วันๆ นี่คิดอะไรซึมเศร้าตลอดเนาะ เศร้าเพราะอะไร เศร้าเพราะสูบบุหรี่จัด ข้อยบอกให้เลิกสูบบุหรี่ก็ไม่เลิกจักเทื่อ ดึกดื่นเที่ยงคืนตี 1 ตี 2 ดูหนังก็สูบบุหรี่ค่ะ เอฟซีค่ะ แล้วก็บอกว่า โอ้ย ข้อยเจ็บท้องปวดท้อง อาจจะเป็นโรคตับ เพิ่นว่า อยากเป็นจังเลย ไอ้โรคตับนี่ถามหาตลอด
ถ้าไม่เป็นบ่โรคตับ
เออ
เอาออกตับทิ่ม เอาออกทิ่ม
อันนั้นมันตับ ไม่ใช่เป็นโรคตับ พูดมั่ว ดูหน้าตาเหมือนซีอุยขึ้นทุกวันนะเจ้าน่ะ ข้อยนอนนำนี่ข้อยยังสยองเลยค่ะ
เคยเห็นไหมซีอุยนะ
เออ ข้อยนอนนำนี่ข้อยเดี๋ยวเบิ่งหัวล้านนี่ข้อยสยองเลยค่ะ
ว่ามันเป็นตัวยังไงซีอุยอ่ะ
ซีอุยกินคนไง
เคยเห็นไหม
ก็ลักษณะคือเจ้านี่แหละ เตี้ยๆ ข้อยก็เลยไม่ฝากชีวิตไว้กับเจ้า ข้อยย้านแหม
ระวังตับเจ้าหาย ไส้เจ้าหายนะ
ก็นั่นแหละ ข้อยถึงย้านนะ ข้อยถึงเอาตับไก่มาให้เจ้ากินก่อนไง ข้อยย้านตับข้อยเหี่ยแหม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ตับไก่บ่
ไม่มีตับ ก็ไม่ได้ใส่ตับ
คืออะไรนะอันนั้นนะ
อะไร
อันนั้นนะ
ก็ใส่ไตมันอย่างเดียว สามไตพอ
โอ้ย คนละเรื่องเนาะ โอ้ย เขาถามว่าอยู่ในอันนี้มันคืออะไร ก็จะกินนี่เอามา คืออะไรอ่ะ
หัวใจมา ตับมาเดินกินหมดแล้ว เดินผ่านมันก็กิน เดินผ่านมาอีกมันก็กินอีก
อันนี้มึงกินบ่ละ แค่นี้บ่
ก็อยู่บน
โอเค อันนี้ของหวานฟักทอง เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ อิ่มแล้วบ่ อีหยังจังมาสั่งกะดอ ลูกบ่รอ แต่พี่เล้าใจปะผัวสะบ่แล้วมาเอากับอ้าย มันบ่เล้าใจปะสะบ่ ปะสะบ่ โอเค ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะเจ้าค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติงตังให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ